อินทรวิเชียรฉันท์ สิบเอ็ด จากเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ
ปิ่นเขตมคธขัตติยรัชธำรง ยังทัพประทับตรง นคเรศวิสาลี ภูธรทสังเกต พิเคราะห์เหตุณธานี แห่งราชวัชชี ขณะเสิกประชิดแดน เฉยดูบ่รู้สึก และมินึกจะเกรงแกลน หรือคิดจะตอบแทน รณทัพระงับภัย นิ่งเงียบสงบงัน บ่มีธรรมประการใด ปรากฏประหนึ่งนาย บุรวางและร่างคน